คุณเคยจัดสำรับแบบนี้ให้เขาบ้างไหม ตอนที่เขาตายแล้วคุณจัดหาแต่ของอร่อยมาให้เขา จัดหาแต่ของที่เขาชอบ แล้วตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่ล่ะ คุณเคยทำแบบนี้บ้างไหม วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคย ก็ห่างหายไปนานหลายวัน เนื่องจากติดธุระไปเดินจาริกตามป่าแถวนี้บ้าง แล้วก็ไปต่างจังหวัดบ้าง ก็ไม่ได้ลงคลิปยาวประมาณสิบกว่าวัน ก็ไปงานศพมา อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ เดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟัง ก็ไปเจออะไรหลายๆอย่าง ก็เลยหยิบยกมาเป็นความรู้ก็แล้วกัน หลายคนก็สงสัยนะ ว่าไปงานศพเขาทำอย่างนี้ทำเพื่ออะไร มัตราสังเพื่ออะไร เคาะโลงเพื่ออะไร แล้วก็ จุดธูปดอกเดียวเพื่ออะไร แล้วก็อีกหลายๆอย่าง เดี๋ยววันนี้ก็จะมาให้ความรู้ ในส่วนของปริศนา สิ่งเหล่านี้กัน อันแรกก็คือ มัตราสังสามเปราะ เคยเห็นไหมเวลาคนอยู่ในโลง ก็จะมัดตราสังเนาะ ก็จะมัดคอ มัดข้อมือ แล้วก็มัดข้อเท้า สามเปราะ แล้วมีความหมายว่าอะไรมัดตราสัง เปราะที่หนึ่งมัดที่คอ หมายถึงบ่วงรักลูก ก็จะมัดที่คอ เปราะที่สองมัดข้อมือสองข้างให้พนมมือ อันนี้ก็จะหมายถึงบ่วงรัก สามีภรรยา แล้วก็เปราะที่สามก็คือมัดข้อเท้า อันนี้ก็จะหมายถึงบ่วงรักทรัพย์สิน หวงแหนทรัพย์สินที่ตนเองหามา อันนี้ก็จะเป็นมัตราสัง แล้วก็อย่างที่สองเคยเห็นไหม เวลาพระเนี่ย กำลังจะให้ศีลเนาะเวลามีโยมอาราธนาศีล พระก็จะให้ศีล แล้วจะมีเจ้าภาพของงานนะคนหนึ่งหรือสองคน เดินไปที่โลงแล้วก็เคาะโลง เคาะสามครั้งบ้างเคาะสี่ครั้งบ้างหรือว่า เคาะตามแต่จำนวนของคนที่อยากจะเคาะก็มีนะ ห้าครั้งสิบครั้งก็มีแล้วแต่ เคาะโลงแล้วก็พูดว่า พ่อพ่อหรือว่าพี่ บางทีก็เรียกชื่อของคนที่ตายแล้วที่อยู่ในโลงนั่นแหละ บอกว่ารับศีลนะพระมาให้ศีลแล้ว หลายคนก็คิดว่า ปลุกผีปลุกวิญญาณมารับศีล ที่จริงไม่ใช่ อันนี้หมายความว่า ให้คนเป็นคนที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย ได้ระลึกถึง ได้คำนึงถึงว่าอย่าประมาทในชีวิต แม้แต่คน ที่อยู่ในโลงเนี่ยเราเคาะจนโลงแตก คนที่อยู่ในโลงเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะตื่นฟื้นขึ้นมา รักษาศีลได้ อันนี้ก็จะบอกคนเป็นที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยว่าอย่าประมาทในวัย อย่าประมาทในชีวิต ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ให้รักษาศีล ดำรงคงมั่นอยู่ในความดี เห็นไหมเมื่อตายไปแล้วเนี่ย พระมาให้ศีล เราเคาะโลง ก็ฟื้นตื่นขึ้นมาไม่ได้อันนี้ก็เป็น อย่างที่สองเนาะเป็นปริศนาธรรม ในการบอกคนเป็น ทีนี้อย่างที่สามก็คือแต่งพาข้าว หรือว่าจัดสำรับนั่นเอง ก็จะมีสิ่งของต่างๆมีข้าวมีอาหารหวานข้าว มีของที่คนตายเคยชอบรับประทานก็จะจัดไปเอาไปตั้งไว้ข้างโลงก็จะเคาะโลงอีกว่า พี่พี่หรือว่าพ่อจ๋าแม่จ๋าเนี่ย กินข้าวนะ กินข้าวจัดสำรับมาให้แล้ว อันนี้คนที่ไปเห็นงานศพไปดู ก็จะเกิดความสงสัย ว่าเอ๊ะ เขาจัดให้คนตายคนตายได้กินหรือเปล่า ที่จริงข้อนี้เขาจะสอนคนเป็นนะ ว่า เห็นไหม ตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่เนี่ยคนที่อยู่ในโลงเนี่ยตอนที่ยังมีชีวิตอยู่คุณเคยจัดสำรับแบบนี้ให้เขาบ้างไหม ตอนที่เขาตายแล้วคุณจัดหาแต่ของอร่อยมาให้เขา จัดหาแต่ของที่เขาชอบ แล้วตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่ล่ะ คุณเคยทำแบบนี้บ้างไหม คุณเคยหาของที่เขาชอบมาให้รับประทานบ้างไหม อันนี้คือเป็นสิ่งที่จะสอนคนเป็นว่า คุณอย่าละเลยในหน้าที่ความกตัญญูกตเวที เขาตายไปแล้วคุณจะเคาะโลงคุณจะเอาข้าวน้ำปลาอาหารไปตั้งให้เขาก็ตื่นขึ้นมารับประทานไม่ได้ อันนี้ก็เป็นอย่างที่สามในการบอกคนเป็น ว่าคุณต้องมีความกตัญญูกตเวทีในตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่เพราะเขาตายไปแล้วเขาไม่สามารถที่จะตื่นขึ้นมารับประทานอาหารของคุณได้ อันนี้ก็เป็นปริศนาธรรมอย่างที่สาม แล้วก็อย่างที่สี่ สวดอภิธรรม นะอันนี้ก็ คนก็สงสัย ว่าเขาสวดให้คนตายฟังหรือเปล่า ที่จริงไม่ใช่เขาสวดให้คนเป็นฟังแต่ส่วนมากพระเราก็จะสวดเป็นภาษาบาลีแต่ถ้าไปแปลแล้วก็จะเป็นหลักธรรมที่ลึกซึ้งมาก ต้องไปแปลดูนะ อันนี้เขาสวดให้คนเป็นฟัง ว่าอย่าประมาทในชีวิต ให้อยู่ในคันลองครองธรรม ส่วนมากพระก็สวดเป็นภาษาบาลี แล้วเราท่านทั้งหลายเนี่ยเวลาไปฟังก็ฟังไม่ออก ก็นึกว่าสวดให้คนตายฟัง แล้วเราจะทำอย่างไร ถึงจะให้ไปงานสวดศพ หรือว่า เวลาไปฟังอภิธรรมไม่สูญเปล่า เราก็ต้องน้อมจิตน้อมใจสงบนิ่งนะ ไม่คุยกัน ไม่ตะโกนหากัน ไม่คุยกัน ไม่เสวนากัน ตั้งใจฟังให้ดี ตั้งใจฟังที่พระท่านสวด น้อมจิตให้เป็นสมาธิ เมื่อเราไม่ส่งจิตออกนอก ฟังเสียงพระท่านสวด เราก็จะเกิดสมาธิได้ อันนี้ก็คือสวดอภิธรรม แล้วก็อย่างที่สี่การบวชหน้าไฟ หลายคนก็จะเข้าใจว่า เพื่อให้คนที่ตายไปแล้วเนี่ย ได้จับชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์ ความจริงนั้นไม่ใช่ เพราะการบวชหน้าไฟเป็นการปลงธรรมสังเวชต่อการเกิดแก่เจ็บและตายในที่สุด มนุษย์ก็มีเท่านี้ทำให้เกิดการเบื่อหน่ายต่อชีวิตในโลกโลกิยวิสัย ไม่ประสงค์จะอยู่ในเพศฆราวาส แล้วพอใจในสมณเพศมุ่งปฏิบัติเพื่อขัดเกลาตัวเอง เพื่อให้หลุดพ้นเข้าสู่พระนิพพาน อันนี้ก็คือการบวชหน้าไฟ แล้วก็อย่างที่ห้า การนิมนต์พระ เดินนำหน้า จูงโลง เขาเรียกว่าเดินจูงโลงเนาะ ก็ให้พระลูกพระหลานหรือว่าพระอาวุโสเนี่ยนิมนต์ท่านมา เดินนำหน้าแถวเลย เพื่อไปยังเมรุ แถวอีสานก็จะมี ด้ายสายสิญจน์ยาวเลย แล้วก็มีลำอ้อย เขาก็จะตัดลำอ้อยเนี่ยไว้หน้าสุดให้พระท่านถือ ต้นอ้อย หรือว่าลำอ้อยนั่นเอง ก็จะมีพระเดินนำหน้า กี่รูปก็แล้วแต่ตามที่เจ้าภาพจะนิมนต์ไว้ แล้วก็มีเจ้าภาพแล้วก็มีโยมเดินตามหลังเต็มเลย ที่จริงการให้พระเดินนำหน้าเนี่ยเพื่อจะสอนให้คนที่ยังมีชีวิตอยู่ ต้องเดินตามหลังพระ หมายความว่า ให้ดำรงชีวิตตามพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงจะอยู่ดีมีสุข มีความเจริญก้าวหน้า อันนี้คือความหมายของการให้พระเดินนำหน้า ไม่ใช่ว่าเวลาพระเดินนำหน้าแล้ว จะพาคนตายขึ้นสวรรค์ หรือว่าจะพาคนตาย ไปยังภพภูมิที่ดี อันนี้ไม่ใช่นะ จะไปภพภูมิที่ดีได้ ก็ล้วนแต่กรรมเวรที่สร้างมาทั้งนั้น ถ้าอยากไปที่ดีๆ ก็สร้างแต่กรรมดี ถ้าอยากไปที่ไม่ดี ก็อันนี้ก็ง่ายนะ ถ้าอยากไปที่ไม่ดี เพราะว่าสิ่งที่ทำไม่ดีเนี่ย มันเยอะมากกว่าความดี อันนี้ก็ไปง่ายกว่า แล้วก็อย่างที่หกคืออะไร การเดินเวียนซ้าย เดินเวียนซ้ายเมรุสามรอบ ก็จะหมายถึงการเวียนว่ายตายเกิด อยู่ในภพทั้งสาม อันมีกามภพ รูปภพ และอรูปภพ ด้วยอำนาจกิเลสตัณหาอุปาทาน ก็จะเป็นทุกข์ไม่จบสิ้น ฉะนั้นต้องทวนกระแสกิเลส เป็นการสอนธรรมชั้นสูง จึงได้พาศพเนี่ย เวียนซ้ายสามรอบ เวลาเวียนรอบเมรุ แต่บางที่ก็เวียนขวานะ บางที่ก็เวียนซ้าย ก็แล้วแต่สถานที่ แต่การสอนก็เป็นอย่างนี้แหละ คนเรามันต้องเวียนว่ายตายเกิดไม่จบสิ้นสักที แล้วก็อย่างที่เจ็ด การใช้น้ำมะพร้าวล้างหน้าศพ ส่วนมากก็จะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แหละ ที่จะต้องมีน้ำมะพร้าวไว้ล้างหน้าศพ ก่อนจะเผา ความหมายก็คือ เพื่อชี้ให้เห็นว่าน้ำมะพร้าวเนี่ยเป็นน้ำสะอาดบริสุทธิ์ ผู้เข้าสู่มรรคผลพระนิพพานได้ ต้องชำระจิตใจให้สะอาดด้วยน้ำทิพย์จากพระธรรม อันนี้แหละคือความหมายเป็นปริศนาธรรม จะเข้าถึงมรรคผลพระนิพพานได้ก็ต้องชำระจิตใจของตนให้ขาวสะอาด ด้วยพระธรรมด้วยการปฏิบัติ อันนี้ก็เป็นข้อที่เจ็ด ข้อที่แปดก็คือการแปรรูป อ่า อันนี้หลายคนไม่เคยเห็นนะ เพราะว่าเราเนี่ย ไปแต่งานศพ ไปแต่ตอนสวด แล้วก็ตอนเผา แล้วเวลาเผาเสร็จล่ะก็ทำอย่างไร อันนี้ก็จะเห็นแค่เฉพาะญาติพี่น้อง แล้วก็พระที่ถูกนิมนต์ไป อันนี้ก็จะเห็นการแปรรูป การแปรรูปก็คือ เวลาเผาเสร็จแล้วก็จะเอาพวกขี้เถ้า ถ่านแล้วก็กระดูก มาปั้นเป็นรูปคน มีหัว มีลำตัว มีแขน มีขา ส่วนการแปรรูปของภาคอีสาน ก็จะเป็นบางพื้นที่นะ อันนี้ก็บางพื้นที่ก็ทำไม่เหมือนกัน แต่ทางหลวงพี่ที่จังหวัดสุรินทร์ อำเภอพนมดงรัก เขาก็จะ ปั้นหุ่นบนสังกะสี เมื่อปั้นเสร็จแล้ว ก็จะมีสัปเหร่อสองท่าน ยืนอยู่หัวท้ายของแผ่นสังกะสี หันหลังให้กัน แล้วก็ก้มลง ลอดหว่างขา เขาก็จะมีเสียมอันหนึ่ง เอาเสียมเนี่ยแทงลอดหว่างขาไปอีกฝั่งหนึ่ง ให้ผ่า กลาง ของ หุ่นที่ปั้นไว้ด้วยผงขี้เถ้า ก็จะให้หุ่นเนี่ย แตกสลายออก เขาก็จะมีความเชื่อว่าให้คนที่ตายไปแล้วเนี่ย ได้ไปเกิดใหม่ อันนี้ก็คือการแปรรูป ปริศนาธรรมต่อมาก็คือธูปดอกเดียวหมายความว่าอะไร ชีวิตของมนุษย์ที่เกิดมาบนโลกใบนี้เนาะ เป็นของสั้น เมื่อไฟเริ่มจุดธูปเมื่อไหร่ ก็หมายถึงชีวิตที่มีความตายเริ่มติดตามตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็เหมือนตอนเป็นเด็ก เราเกิดมาบนโลกใบนี้วันแรกเลย ก็มีความตายเนี่ยติดตามตัวมาเลย เคยคิดบ้างไหม เมื่อเกิดมาปุ๊บความตายติดตามตัวเราเป็นเงาเหมือนเงาตามตัวอย่างต่อไปก็คือการเอาเหรียญใส่ปาก เวลาอาบน้ำศพเสร็จ ก็จะมีเหรียญเนี่ยใส่ไปในปาก บางทีก็มีเป็นเหรียญบางทีก็เป็นใบเป็นแบงค์บ้าง แบงค์เขียวแบงค์ม่วงแบงค์เทาแบงค์แดงก็แล้วแต่ เหรียญบาทเหรียญห้าเหรียญสิบก็แล้วแต่ใส่ไปในปาก เงินปากผีเห็นไหมที่เขาเรียก แล้วก็ทีนี้ คนเจ้าภาพของงานหรือว่าคนต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีความเชื่อว่า เมื่อคนตายไปแล้วเนี่ย มีเหรียญติดตัวไป ก็จะทำให้ไม่ลำบากมากนักในภพหน้าเนาะ ให้เงินติดตัวไปนั่นเองเขามีความเชื่อนะ ว่าเอาเหรียญใส่ปากเนี่ยก็เหมือนกับเอาเงินติดตัวไปให้เงินติดตัวไป เพื่อที่จะให้คนตายเนี่ยเดินทางได้โดยไม่ลำบาก อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ ให้เดินทางไปด้วยความไม่ลำบากอันนี้คือเขาสอนคนเป็น ว่าคุณเนี่ยไม่สามารถเอาอะไรติดตัวไปได้เลย เอาไปได้แต่บุญกับบาปแค่นั้น เหรียญที่ใส่ไปในปากเหรียญที่ใส่ไว้ข้างโลง เขาก็เก็บกลับมาจนหมด อันนี้แหละคือปริศนาธรรมในการสอนคนเป็น ที่ยังมีชีวิตอยู่เวลาไปงานศพแล้วการถือเนี่ย หลายสถานที่ก็ถือต่างกัน อีสานเรียกว่าเขาคลำ หลายที่เนาะแต่แถววัดหลวงพี่เขาก็จะถือกันว่า ห้ามไปทำความสะอาดเมรุ หรือว่าศาลาธรรมสังเวชพระในวัดเนี่ย ห้ามไปทำความสะอาด ชาวบ้านก็ถือ เขาว่าจะมีคนตายถ้าทำความสะอาด ที่จริงไม่เกี่ยวกันการทำความสะอาด มันก็เป็นกิจของสงฆ์อยู่แล้วที่อยู่ในวัด แต่ชาวบ้านเขาถือว่าการทำความสะอาดเมรุ กวาดตัดหญ้าเนี่ย จะเป็นลาง ให้คนตายเขาว่านะ ถ้าพระไปทำความสะอาดเนี่ย บางคนก็จะขุ่นเคืองเนาะ ที่จริงการถือมันดี แต่เราเนี่ย ไม่ต้องถือมากก็ได้ ถือมากเห็นไหมเป็นทุกข์ เห็นอะไรก็เป็นทุกข์ไปหมดถือไปหมด ทำให้เป็นเรื่องสำคัญในชีวิตไปหมด อันนี้คือการถือมากเกินไปถือจนเป็นทุกข์ตัวเอง ไม่ต้องถือมากขนาดนั้นก็ได้แล้วก็บางคน มีคนป่วยในบ้านเนี่ยมีคนป่วยแบบ ป่วยถึงขั้นที่ว่า นับวันได้เลยว่าวันไหนถึงจะสิ้นใจ บางทีไปโรงพยาบาลแล้วหมอก็บอกว่ากลับมาอยู่บ้านนะ อาจจะรักษาไม่ได้ ทีนี้ก็ต้องมาถามพระก่อน ว่าควรตัดหญ้าในบ้านดีไหมมันจะเป็นลางไหม ที่จริงการทำความสะอาดบ้านตัดหญ้าถางหญ้า ตัดแต่งกิ่งไม้ มันก็เป็นกิจที่จะต้องทำอยู่แล้ว ของคนในบ้านมันไม่เกี่ยวกันว่าคุณจะตัดหญ้า คุณจะเคลียร์สถานที่ ทำให้คนเนี่ยมีอายุสั้นลงมันก็ไม่ใช่ เพราะคนเราเนี่ยเมื่อถึงเวลา คุณไม่ต้องตัดหญ้าเขาก็ตายอยู่ดี <laughs> คุณไม่ต้องทำอะไรอยู่เฉยๆเขาก็ตายอยู่ดี อันนี้คือ เป็นการถือของคน ที่ถือมากเกินไปถือจนหนักถือจนเป็นทุกข์ถือมากจนไม่ต้องทำอะไรทุกข์ตัวเองเปล่าๆตัวเองเป็นทุกข์ไม่พอแล้วยังทำให้คนอื่นเขาเป็นทุกข์ด้วย อันนี้คือ ความทุกข์เกิดจากความคิดตัวเองนะ อันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังเล็กๆน้อยๆ เรื่องปริศนา จากงานศพสอนอะไรคนที่ไปงานศพ หลวงพี่ก็เพิ่งไปงานศพมาแล้วก็ไปเล็งเห็นว่า เออมันมีประโยชน์นะที่จะต้องเอามาทำคลิป บอกกล่าวเล่าสู่กันฟัง เพื่อให้เกิดความรู้แก่ผู้ที่ใคร่รู้ หลายคนก็ไม่รู้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่รู้ ว่ามีความหมายว่าอะไรเวลาไปงานศพ เห็นเขาทำอย่างนั้นเห็นเขาทำอย่างนี้ มันหมายถึงอะไรบางคนก็ไม่รู้ความหมาย วันนี้หลวงพี่ก็มาบอกความหมายเนาะ อาจจะเป็นการบอกความหมาย การบอกปริศนาที่ไม่ได้ลึกมาก ก็ถ้าใครอยากได้ความรู้เพิ่ม ก็ไปหาดูใน Google ไม่รู้มีหรือเปล่า อันนี้หลวงพี่ก็เคยอ่านหนังสือมา ตั้งแต่สมัยบวชแรกๆเลย ก็จำได้เป็นบางข้อ ก็มาเล่าสู่กันฟังเท่าที่จำได้เนาะแต่ก็เป็นประโยชน์พอสมควร ก็สาธุนะกับท่านที่ฟังจนจบ คลิปต่อไปก็น่าจะเป็นการเดินจาริกแล้ว เพราะว่าตอนนี้ก็ หมดธุระ ในการไป ช่วยงานครูบาอาจารย์ ก็จะเป็นการเข้าป่าเต็มตัวแล้ว สาธุสาธุอนุโมทามิ